Light Outdoor Challenge อันนี้ก็คือ Family Trainer นะคะ มี 16 เกม ข้างในนะคะ เกมก็จะเป็นพวกแบบพายคายักวิ่งกระโดดอะไรเงี้ย ก็จะเน้นการโยกจอยกับเน้นกระโดด แบบนี้นะคะ กระโดดเชือกกระโดดเชือกเล่นได้2คนนะคะ จอย1จอย2ออนไลน์ไม่ได้
23 ที
เล่นได้กับคนที่บ้านนะคะ
พักผ่อนยากเกิน
มี 16 เกม Nintendo Switch Sport อันนี้เนี่ย
นี่แน่นี่แน่
จะเป็นเกมใหม่ นะคะที่เพิ่งมาเลย Nintendo Switch Sport เกมใหม่ที่เพิ่งมานะคะ มี 6 เกมให้เล่น
กว่าจะผ่าน
นะคะ นี่แนะนำเกมกีฬาให้เพื่อนๆบน Nintendo เลยนะ
สองดาบใช้ยากกว่าดาบเดียวเพื่อน
Nintendo Switch Sport มี 6 เกมให้เล่นนะคะ
ไว้
ก็จะมี วอลเลย์บอล แบดมินตัน
นี่แหละนี่แหละ
โบลิ่ง
เออ
soccer ชัมบาร่าคือฟันดาบนะคะ แล้วก็
นี่ไงนี่ไง
เทนนิสนะ ซึ่ง Nintendo Switch Sport ด้วยความมันเป็นเกมใหม่นะคะ มันก็เลยมี
เอาชนะ
ระบบออนไลน์ สมัคร Nintendo ออนไลน์เล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะคะ ก็คือออกกำลังกายสร้างตัวละครแล้วก็ ไปตีแบดตบตีกับคนอื่นได้ ตีเทนนิสกับคนอื่น หรือว่าเล่นฟุตบอลน่ะ เล่น soccer เล่นวอลเลย์บอลกับคนอื่นได้
ต้องทำอะไรเนี่ย ต้องยังไงอ่ะอ๋อ
สามารถจอยกับ
เออ
คนในบ้านได้ด้วย เช่นเรามีจอยแบบไปซื้อจอยมาอะไรเงี้ย
เออ
4 คนนะคะ ก็คือเล่นได้ 4 คน 4 คนนี่คือแบบ player 1 player 2 player 3 player 4 ค่ะ เล่นได้ 4 คน นะคะ หรือจะเล่นออนไลน์กับคนอื่นก็ได้
เตะเข้าไปดิเพื่อน
จะเล่นกับคนในบ้านได้ตั้ง 4 คน ถ้าเราซื้อจอยเพิ่มมาเล่นนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นะคะ ก็อันนี้เนี่ยก็จะมีระบบมากกว่า ส่วนการเล่น การตี การออกท่าทาง
นี่ไงส่งไปเอาเตะเอาให้เข้า
ก็จะเยอะกว่า Family Trainer นะคะ ก็เขาจะมีท่าตีแบบ ตีซ้ายตีขวา
เออเออ
มีบล็อกจากแชมบาร่าอะไรเงี้ย มีแบบวอลเลย์บอลนะคะแล้วก็มี
มันเตะไปที่อื่นแล้วโอ้โหแล้วอย่างนี้เตะกันเมื่อไหร่มันจะเข้าถึงโกเนี่ยเพื่อน
ตัวรัดขามาให้ด้วย นะคะ ถ้านับความยาก ถ้าเล่นออนไลน์กับ ประชาชนเนี่ยมันยากอยู่แล้วล่ะ ถ้าจะเจอกับคนเล่นจริงๆอ่ะ มันก็ต้องหวดกันแบบหวดกัน จนแบบว่าหมดแรงคือหมดเรี่ยวแรงอะค่ะ กว่าจะชนะกับฝั่งตรงข้ามอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยมันก็จะได้ความสนุกตรงที่ถ้าเราออนไลน์แล้วไปเจอกับ player คนอื่น ถ้าเราเจอกับ AI อะ AI มันก็จะยังไม่ค่อยจะอะไรไง แต่ถ้าเจอกับแบบคนเนี่ย คนมันจะเล่นแบบเหมือนเราไง มันจะหวดอย่างเงี้ย หวดอย่างเงี้ยแล้วหวดแข่งกันนะแล้วแบดแบบหวดกันจนแบบแขนล้าวอ่ะ หวดกันจนแขนแทบจะแบบโอ้โห ปวดร้าวอะไรอย่างงี้นะคะ อันเนี้ยก็ถ้าเจอกับคนเนี่ยก็น่าจะมีแบบปวดหัวค่ะ Boxing Fitness Boxing เนี่ยมันจะมี2ภาคนะคะ จะมี Fitness Boxing 1 กับ Fitness Boxing 2 นะคะ Fitness Boxing 2 กับ 1 ต่างกันยังไง ก็ Fitness Boxing 1 เนี่ยเขาจะเป็นต่อยมวยอย่างเดียวนะคะ ส่วน Fitness Boxing 2 เนี่ย เขาจะเพิ่ม เหมือนเพิ่ม ความยากขึ้นมา เหมือนมันจะมี step ที่ยากขึ้น นะก็จากปกติอ่ะเราอาจจะแบบว่าถ้าใครเล่น Fitness Boxing 1 มาเนี่ยมันก็จะมีแบบ แยบ stance ซ้ายขวาขวาซ้ายอะไรแบบนี้ใช่ไหม แล้วพอเวลามันเป็นโหมดที่ยากขึ้น hard ขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะเร็วขึ้นไงซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายต่อยอย่างเงี้ยซ้ายซ้ายขวาซ้าย อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะสอนเราโดดไปโดดหลังก้าวต่อย
Perhaps you should be the instructor.
โอ้โห
Let's see your score.
อะไรแบบเนี้ยมันก็จะสอนอย่างนี้แต่พอเป็นภาค2มันจะยากขึ้นตรงที่ มันอาจจะไม่ใช่แบบ step เดิมอะคือเหมือนกับ easy normal hard มันจะเปลี่ยน step จากแบบอาจจะแบบซ้ายซ้ายขวาขวา อย่างเงี้ย ซ้ายซ้ายขวาขวางัด อาจจะอยู่ดีๆซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายงัดงัดอย่างเงี้ย ถอยถอยงัดงัดคือเหมือนกับยากขึ้นกว่าเดิมแล้วมันก็จะมีอีกเกมหนึ่ง มันชื่อเกมว่าอะไรนะ Knockout Home Fitness Knockout Home Fitness อ่ะ มันจะ
เอาจะไป
ยาก กว่า Fitness Boxing Fitness Boxing อ่ะมันจะเน้นการต่อยมวยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบ เล่นแบบว่าไม่เหมือนมีระดับยากง่ายมากแล้วก็ตัวการวาง หน้าจออ่ะมันค่อนข้างจะเห็นได้ชัด
ได้ เฮ้ยอันนี้ไม่ยากขึ้นอันนี้รอดอันนี้รอด
ว่าเฮ้ยต่อยซ้ายต่อยขวาเพราะมันใช้เป็นโหมดรูปภาพแบบทำให้เราแบบเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็จะมี Knockout Home Fitness
next level อะไร เออเปลี่ยนแล้ว โอเค
เนี่ย Knockout Home Fitness อันเนี้ย จะยากกว่า Fitness Boxing นะคะก็ เพราะมันจะมีเพิ่มมามันจะมี
มันจะเอาศอกตัวเราเป็นแล้วเนี่ย
นอกจากต่อยมวยแล้วมันจะมีกังฟู มีมวยไทยมีแบบซอกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีคาราเต้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีต่อยต่อยเตะต่อยต่อยเตะอะไรแบบเนี้ย
มันศอกยังไงอะศอกไม่เป็น ถูกปะเนี่ย มันต้องทำแรงๆเนี่ยไม่ติด
อันนี้ก็จะยากขึ้นมาอีกแล้วก็ด้วยความที่ว่าเวลาที่
เฮ้ยคลิกคนละ
ต่อยจังหวะของมันเนี่ยมันจะใช้เป็นคำพูดแล้วด้วยความที่ก่อนเราเล่น Fitness Boxing มาก่อนเพราะนั้นเนี่ยบางท่าเนี่ยเราก็จะติดไงติดภาษาอังกฤษของเขาแบบอันนี้แยบอันนี้ straight jab straight อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอมาอันเนี้ยมันอาจจะมีแบบภาษาที่เปลี่ยนไปบ้างอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เรางงนิดนึงแต่ว่า อันเนี้ยมันได้ออกกำลังกายเยอะอะเพราะว่ามันมีทั้งแบบคาราเต้ด้วยกังฟูด้วย boxing ด้วยมวยไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือเยอะมากหลากหลายกว่านะคะถ้าใครที่แบบอยากได้หลากหลาย ก็ Knockout Home Fitness ใครที่อยากแค่ต่อยมวยเฉยๆแล้วก็แบบไม่ยากมากๆมีปรับระดับได้ไม่ยากมากเกินไปก็ Fitness Boxing เนี่ยน่าจะง่ายสุดแล้วในบรรดาทั้งหมดนะคะ
เฮ้ยนี่ทำดีที่สุดแล้วนะเพื่อน ยังได้เงินอีกเหรอ เพื่อนทำ combo ได้153ได้แค่ถูก มงกุฎเงิน
นี่มันเกมให้เราแบบได้ออกกำลังกายเพื่อแบบร่างกายแข็งแรงหรือจะฝึกให้เราเป็นแบบ คือนี้มันคือโปรแกรมการฝึกสอนของฮันมายูจิโร่หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าจะแบบต้องเข้าโรงเรียนลูกผู้ชายหรือว่า ฉันจะต้องเป็นแบบ บากิ ควรจะยกให้มันเป็นเกมที่ยากมาก คือเราว่าแบบ Elden Ring เนี้ย ที่ว่ายากอะยังมีคนเล่นจบนะ
โอ้ my god
แต่ Ring Fit เนี่ยหาคนเล่นจบก่อน Ring Fit Adventure เนี่ย หาคนเล่นจบอะกี่คนก่อน ยากมากนะเห็นมันเป็นเกมออกกำลังกายอะบางคนเห็นว่ามันเป็นเกมออกกำลังกายคิดว่าแบบ เฮ้ยมันไม่น่าจะยากหรอกโอ้โห ถ้าเล่นเองอะรู้เลยอะร้องเลยอะบางคนอะร้องแทบตายอะอยากได้แต่พอได้เล่นจริงๆอะโอ้โห แทบร้อง จริงๆแทบร้องแบบเจอแบบวิ่งด่านเข้าไปแล้วคือแบบบางด่านนี่คือมีทั้งไม้ร่วงมีทั้งโอ้โหแล้วต้องแบบ พระเจ้ากระโดดหลบ สับประหลาดย่อตัวโยกโอ้โหแบบยากมากค่ะ นะคือแบบ ฉันก็ ไม่น่าเชื่อว่า Nintendo คิดได้อะ
เมื่อยมือมาก
เออ ซิทอัพสู้ monster ไหมล่ะเออโยคะใส่หน้า monster อะไรเงี้ยแล้วโดน damage อะไรเงี้ยคือแบบ เฮ้ยคิดได้ยังไงอะ เออแบบ ล้ำเลิศมาก